สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบาย lab 16 ครับ ครับสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับหาอายุของคนที่มีอายุมากที่สุดครับผม โดยมีการหลักการทำงานอันนี้ครับ มันจะหาอายุของคนที่มากที่สุด โดยการหาทีละคนครับ ว่าหาทีละคนจนกว่าจะได้อายุคนที่ <coughs> จนกว่าจะได้อายุมากที่สุดครับ ถ้าหาแล้วไม่ได้ หาแล้วไม่เจอ สมมติว่าหาคนนี้อายุไม่มากที่สุด ก็จะวนหาเรื่อยๆจนกว่าจะได้คนอายุมากที่สุดครับ <coughs> ครับ ส่วนตรงนี้ก็พอได้คนที่อายุมากที่สุดแล้วจะเอาไว้หลังสุดครับ ครับ แต่ถ้าส่วนคนอื่นก็จะเก็บข้อมูลไว้แล้วก็หาต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้อายุมากที่สุด ครับพอได้คนที่อายุมากที่สุดแล้วก็จะเอามาเรียง เอามาแสดงเรียงจากอายุมากที่สุดไปน้อยที่สุดครับ ครับ ต่อไปก็ฟังก์ชันต่อไปคล้ายๆกับฟังก์ชันแรกเลยครับ แค่เปลี่ยนจากอายุเป็นเงินเดือนครับ โดยจะหาเงินเดือนคนที่เงินเดือนน้อยที่สุดครับ หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคนที่เงินเดือนน้อยที่สุด ถ้าคนนี้ไม่ใช่ก็จะวนกลับไปหาใหม่จนกว่าจะได้คนที่เงินเดือนน้อยที่สุดครับ ส่วนอันนี้ก็จะเก็บข้อมูลไว้เหมือนเดิมครับ เก็บเงินเดือนคนที่น้อยที่สุดครับ ส่วนคนที่ไม่น้อยที่สุดก็จะวนหาไปเรื่อยๆครับ พอได้คนที่เงินเดือนน้อยที่สุดแล้วก็จะเอามาเรียงเหมือนกับอายุเมื่อกี้เลยครับ เรียงจากเงินเดือนน้อยสุดไปมากที่สุดครับ ครับ <coughs> ต่อไปฟังก์ชันถัดไปครับเป็นหลักการทำงานของฟังก์ชันนี้มีจะคล้ายๆว่า <coughs> เราต้องการหาคนที่อายุตามที่เรากรอกลงไป ว่าคนนั้นคนที่กรอกอายุที่เรากรอกลงไปมันตรงกับคนไหนครับ โดยจะมีsalary นี้ไอตรงนี้ไอ salary นี้ครับเช่นเราใส่ 29 มันก็จะแสดงค่าออกมาว่าคนที่อายุ 29 คือใครครับ ใส่ 28 ก็จะบอกว่า 28 คือใครครับ แต่ตามโจทย์ของอาจารย์จะเป็น 29 ครับ ต้องรันโค้ดให้ดูครับนะครับ ครับ ก็ตาม lab 16 นะโจทย์มันกำหนดให้เป็น 29 ครับ ครับ คนที่ 29 ก็คือ DJ ครับ ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะแสดงเงินเดือนที่จากน้อยไปมาก แล้วก็อายุจากมากไปน้อยครับ